การให้การศึกษาถือว่าเป็นการให้สิ่งสำคัญที่สุด เพราะเป็นการหล่อหลอม วางรูปแบบให้แก่อนุชน ทั้งทางความรู้ ความสามารถ ทั้งทางจิตวิญญาณ ผู้มีหน้าที่ให้การศึกษาทุกตำแหน่งหน้าที่ จึงมีความรับผิดชอบอย่างยิ่งต่อชาติบ้านเมือง ในการสร้างพลเมืองที่ดี พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หาดใหญ่พิทยาคม เกียรติอุดมสมนามงามสง่า ยึดมั่นอุดมการณ์ประสานประชา การศึกษาก้าวไกลในแดน
โรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคม ตั้งอยู่ณหมู่ที่สี่ ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต สิบหก ตั้งอยู่บนเนื้อที่ ห้าสิบเก้า ไร่ สิบเจ็ด ตารางวา มีนักเรียนจำนวน แปดร้อยห้าสิบ คน ครูและบุคลากรจำนวน เจ็ดสิบเจ็ด คน มีอาคารเรียนถาวรจำนวน สี่ หลัง อาคารเรียนกึ่งถาวร และอาคารเรียนชั่วคราวจำนวนหนึ่งหลัง หอประชุมหนึ่งหลัง
ชีพยอมพลีเพื่อศักดิ์ศรีชาวยอพ
ในอดีตกระทรวงศึกษาธิการได้ประกาศจัดตั้งโรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคม โดยการประสานงานของนายณรงค์คุ้มทอง ผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงเรียนนวินทราชูทิศทักษิณ นายเฉลียวแก้วสิ้นสุด กำนันตำบลทุ่งใหญ่ นายสมพรช่วยกูล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สี่และสมาชิกตำบลทุ่งใหญ่ พร้อมประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมแรงร่วมใจสร้างโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมาจนสำเร็จ และได้เปิดการเรียนการสอนเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ปรัชญาโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำเทคโนโลยี ปัจจุบันโรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคมได้เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่หก โดยมีผู้บริหารนายจำรัดฟองมณี เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน แบ่งการบริหารออกเป็น สี่ กลุ่มงาน โดยมีนายสมใจศรีสกุล รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ และกลุ่มบริหารกิจการนักเรียน นายมานพแก้วสนิท รองผู้อำนวยการบริหารงบประมาณ และกลุ่มบริหารทั่วไป ภายใต้การกำกับดูแลของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคม การดำเนินงานของโรงเรียนมุ่งเน้นการพัฒนาการบริหารจัดการทั้งระบบ เพื่อนำองค์กรไปสู่วิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า พัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามวิถีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยหลักสูตรการบริหารจัดการคุณภาพสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล โดยเน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน แปด ประการคือ รักชาติ ศาสน์กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริต มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ อยู่อย่างพอเพียง มุ่งมั่นในการทำงาน รักความเป็นไทย มีจิตสาธารณะ พันธกิจ พัฒนาผู้เรียนให้มีศักยภาพเป็นพลโลก จัดการศึกษาด้วยการบริหารจัดการคุณภาพ ยกระดับการจัดการ การเรียนการสอนสู่โรงเรียนมาตรฐานสากล ดำเนินชีวิตตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง สืบสานและอนุรักษ์ความเป็นไทย ด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ในการที่จะพัฒนาการศึกษาให้มีคุณภาพ โรงเรียนจึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งอำเภอ หนึ่งโรงเรียนในฝัน และก้าวสู่โรงเรียนเร่งสู่ฝัน ณ วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยประกาศให้โรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคม ได้รับการรับรอง มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้เป็นโรงเรียนต้นแบบ โรงเรียนในฝัน ซึ่งนำความภาคภูมิใจมาให้แก่บุคลากร นักเรียนและชุมชน อีกทั้งยังเป็นการสร้างความเชื่อมั่นว่า โรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคม เป็นโรงเรียนชั้นนำในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ ประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับ ทางด้านวิชาการได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลางสถานศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และจัดการเรียนรู้ตามหลักสูตรโรงเรียนมาตรฐานสากล ลงนามความร่วมมือทางด้านวิชาการกับคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยทักษิณ โรงเรียนนำเทคโนโลยีการเรียนการสอน e-learning ระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ มาใช้ในการเรียนการสอน ด้วยการแลกเปลี่ยนทรัพยากรครูสอนในมาตรฐานเดียวกัน เน้นยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยมีโรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคม โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย และโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ เป็นโรงเรียนคู่พัฒนา ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสาม โรงเรียนคู่พัฒนาแห่งเดียวในภาคใต้ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ตลอดจนการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด ผู้เรียนทุกคนมีความสามารถที่จะเรียนรู้ และพัฒนาตนเองได้ เน้นความสำคัญ ทั้งการเรียนรู้ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ค่านิยมที่ดีงาม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไว้ในทุกวิชา จัดกระบวนการเรียนรู้แบบบูรณาการ ฝึกทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ เขียนสื่อความ รักการอ่าน ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน อย่างต่อเนื่อง ตลอดจนใช้กระบวนการวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนตามธรรมชาติ และเต็มตามศักยภาพ ส่งเสริมและฝึกทักษะอาชีพในการดำรงชีวิต การอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุข ส่งเสริมการศึกษาต่อ ทั้งสายสามัญและสายอาชีพ ในระดับที่สูงขึ้น จนให้มีห้องปฏิบัติการในกลุ่มสาระต่างๆ อาทิ ห้องปฏิบัติการทางภาษา มีถึง สี่ ภาษา จีน เกาหลี อังกฤษ ญี่ปุ่น เพื่อรองรับมาตรฐานสากล มีครูและวิทยากรต่างชาติ เจ้าของภาษา มาสอนผู้เรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์ตรง ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์ ห้องปฏิบัติการเคมี ห้องปฏิบัติการชีววิทยา ห้องปฏิบัติการฟิสิกส์ ห้องปฏิบัติการคณิตศาสตร์ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการนาฏศิลป์ ดนตรี ทัศนศิลป์ ห้องสืบค้นข้อมูลสารสนเทศ ไอ ซี ที นวัตกรรมสำคัญนำโรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคม สู่ผู้นำการเปลี่ยนแปลง ปรับวิธีเรียน เปลี่ยนวิธีสอนโดยใช้ e-learning ส่งเสริมผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยใช้ ไอ ซี ที เป็นเครื่องมือการเรียนรู้ ห้องสมุดกาญจนาภิเษก จัดห้องสมุดให้มีชีวิต มีบรรยากาศเพื่อสนับสนุนให้ผู้เรียน รักและเห็นคุณค่าของการอ่าน ด้านผู้เรียนจัดให้มีกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ทั้งในเครื่องแบบและกิจกรรมตามความถนัด ให้นักเรียนได้เลือกเรียนตามความถนัดและความสนใจ ส่งเสริมกิจกรรมด้านดนตรี นาฏศิลป์ การแสดงศิลปะพื้นบ้าน เพื่อให้ผู้เรียนเกิดสุนทรียภาพ ตลอดจนส่งเสริมสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี ปลอดจากสิ่งเสพติด อบายมุขต่างๆ โดยจัดให้มีระบบการช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นรูปธรรม จัดให้มีการตรวจสุขภาพของนักเรียนทุกปี โดยโรงเรียนได้รับความร่วมมือกับคณะแพทย์ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ฝึกภาวะการเป็นผู้นำและการส่งเสริมระบบประชาธิปไตยในโรงเรียน มีการส่งเสริมการออมทรัพย์ โดยจัดให้มีธนาคารโรงเรียน ซึ่งมีนักเรียนเป็นผู้ดำเนินการ โครงการ English Camp ให้นักเรียนฝึกทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ ให้สามารถปรับใช้กับสถานการณ์จริงกับเจ้าของภาษาได้อย่างถูกต้อง จัดให้มีกิจกรรมเพื่อช่วยปลูกฝังการมีคุณธรรมจริยธรรม มีจิตสาธารณะให้แก่นักเรียน อาทิ กิจกรรมวันพ่อ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมไหว้ครู กิจกรรมพี่สอนน้อง กิจกรรมจิตสาธารณะ นอกจากนั้นยังเสริมสร้างให้นักเรียนได้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง มีระเบียบวินัย มีความสมัครสมานสามัคคี และอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข โดยใช้กิจกรรมกีฬาสี และกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารี ด้านครูและบุคลากรโรงเรียน ได้ส่งเสริมสนับสนุนครูและบุคลากรได้พัฒนาตนเองให้มีความรู้ความสามารถ ก้าวสู่ครูมืออาชีพ ดังวิสัยทัศน์ของผู้บริหารในการพัฒนาครูและบุคลากรที่ว่า หากท่านต้องการรู้ ต้องการพัฒนาในเรื่องใด ท่านต้องได้รู้ได้พัฒนาเรื่องนั้น ซึ่งเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับครูและบุคลากรอย่างดียิ่ง ส่งเสริมสนับสนุนการใช้ระบบสารสนเทศ และการสื่อสาร ไอ ซี ที ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูสามารถผลิตสื่อการเรียนการสอน ไอ ซี ที ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูทำงานเป็นทีม ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูทำวิจัยในชั้นเรียน เพื่อนำผลไปพัฒนาในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ผลของการดำเนินการจากความมุ่งมั่นในวันนี้ โรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคมได้รับการยกย่องเป็นต้นแบบโรงเรียนในฝัน ลำดับที่ แปดสิบ ของประเทศไทย ดังปรากฏผลงานเป็นที่ภาคภูมิใจยิ่งดังนี้ เป็นโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง โครงการระบบดูแลนักเรียนดีเด่น ชนะเลิศการแข่งขันหุ่นยนต์เดินเส้นระดับภาค ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ชนะเลิศการแข่งขันกีฬาเปตอง ห้า ปีซ้อน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชนะเลิศการแข่งขันร้อยกรอง ชิงโล่เกียรติยศ ของพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษ ครั้งที่หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ห้องสมุดยอดเยี่ยมประเภทขนาดกลาง สอง ปีติดต่อกัน คือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม แข่งขันกล่าวสุนทรพจน์ เพื่อการประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับผู้ได้รับผลกระทบ เนื่องจากสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้รับรางวัลชมเชยระดับภาคใต้ จากสำนักประชาสัมพันธ์เขต หก กรมประชาสัมพันธ์จากที่โรงเรียนหาดใหญ่พิทยาคม มีภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมที่โดดเด่น สวยงาม ร่มรื่น เย็นสบายตามธรรมชาติ จึงเป็นเอกลักษณ์เสริมสร้างบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ นักเรียนมีมารยาทไทย ควรค่าแก่การชื่นชมยกย่อง โดยเฉพาะมารยาทการไหว้ที่นักเรียนปฏิบัติต่อพ่อแม่ ครูอาจารย์ ผู้อาวุโส จนเป็นนิสัย ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรมจริยธรรมที่งดงาม ตามค่านิยมที่พึงประสงค์ เป็นเยาวชนของชาติ เติบโตเป็นพลเมืองที่ดีมีคุณภาพ สามารถรักษาความเจริญมั่นคงของชาติ สนองพระราชปรารภของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบไป